ถ่ายแล้ว
ใกล้ๆดิ ซูมได้เว้ยควายกูไม่ต้องเข้าใกล้หรอก
ผมไม่ค่อยอยู่เยอะหรอก
เร็ว กลัวอะไร เอาละเอาละ
แรงมันดี
ลิงตัวห้าว
ลิง
จะนอนจะนอน ได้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 รีบปล่อยตัวดีดีว่าเท่ เฮ้ยเท่ต้องต้องดูแล้วสักว่าคือหุ้นให้หัวแล้ว จะส่งขึ้นเว้ย จะประตูค้าง เฮ้ยเอาลงดิ
ลงไม่ได้เฮีย
เฮ้ยต้องเอาลงแล้วไม่ลงเองมันมันขึ้นแป๊บเดียว
เออ
มามามาได้เปล่าโอ้มาหรือเปล่า ได้ จะบอกกัน
ใกล้ๆเลยกว่า
ลงเว้ย โอ้ยบอม อ้าวบอกให้ขึ้นไม่ไม่ จะอยู่หรือเปล่าไม่รู้กล่องลงมา
เอาแล้วครับ หมด
เนี่ยหมดแล้ว
หมดยัง
รู้จักรู้จัก รู้ไหมรู้ไหม กูมั้งกูมั้ง
อะไร
ไม่ได้ดูคนขึ้นเลย
เฮ้ยบอกมั้งไอ้บอกมั้ง
เป็นไงครับคุณเป็นยังไงบ้าง โอ้โหว่ายเลยสุดยอดเลยจริง
ไหนครับ
เดี๋ยวรถเอาเว้ย
แล้วต้องส่งตัวได้
เฮ้ยเนี่ยหมดแล้วเนี่ย
ไอ้บอมขึ้นแล้ว แล้วอะไรนะนอนขึ้นต่อ
ลงแล้วครับ
เอาเอาผมขึ้นด้วยเอาผมขึ้นนั่ง เอาผมขึ้นนั่ง
ไปใกล้ๆครับ
เฮ้ยเว้ย
เห็นน่าจะชัดนะครับ
เอาผมขึ้นมั้ง
อ๋อ
เดี๋ยวเฮ้ยเนี่ย เว้ยเฮ้ยเนี่ย
ลงอีกแล้วครับท่าน
เฮ้ย
คุย
อาจารย์เฮ้ยนี่ไม่ใช่หรอ มึงมึงไม่กี่ว่ากูยิงกูเอาเสื้อไป เสื้อแรงมาคืนด้วย ฮะ
ยืนยืนตอนนี้มันไปสักเอาข้างหลังมาเพิ่มยืนเลย ยืนแล้ว
เมียมานี่
เฮ้ยมันขึ้นอีกแล้ววะ เอ้ย เอ้ยมันมันขึ้นขึ้นอีกแล้วเหรอ ขึ้นเองป่ะ เฮ้ยขึ้นเองวะอะไร เฮ้ย
ขึ้นแข่งกันเลยดิ
นี่ไง
อันนี้มันขึ้นอันนี้เลยก็ลองขึ้นมั้ง
ขึ้นไง เออ นี่แท่ง
เดี๋ยวขึ้นให้หนักเลยกูขึ้นยังไงอะพนมมือ
มันมือให้แรงแรง
แรงแรง
ตั้งใจ
ลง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 เออ ลงเลยเออ ลงเออ
เออมึงมาเลยมาดิ
คุณก็จะหลามก็มาเลย เอาเลยหมดเลย
เอาเว้ย
จะดูเฮ้ยมึงดูมันเป็นยังไงเยอะมึงเยอะเลย
ได้เดี๋ยว
มึงกินน้ำไหม กินน้ำอ่ะ จะทำแกงไม่ได้นะ
เอาเว้ย อะไรขึ้นวะ
โอ้โอ้มาดิดิไอ้สัสโอ้โอ้โอ้ มึงเอาไป โอ้
แรงไม่ถึง ไอ้แรงแรงไม่ถึง
ตายเลยครับ อะไรขึ้นวะเมื่อกี้ ฮะ